บันเทิงไทยรัฐ
บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะเช้านี้จะเจอกับเชอรี่แล้วก็ใบตองเช่นเคยพร้อมกับข่าวที่
พอไม่ต้องซีดปาก <laughs> เล่าเลยละกันสำหรับข่าวแรกนะคะเรื่องของวุ้นเส้นแล้วก็ชาคริต
นี่ไง
หลายคนเปิดประเด็นเมาส์ว่าคู่นี้แอบไปย่องไปหย่ามาเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง
จริงไม่จริงจัดมาซิว่ายังไงค่ะ คู่นี้ดูเหมือนละหองระแหงจริงๆนะมันมีกลิ่นจริงๆแยกเตียงกันนอนแต่ไม่รู้ว่าแยกบ้านกันอยู่หรือเปล่านะคะ
คือเขาเคยบอกว่าเขาแยกเตียงกันนอน เขาบอกว่าแยกเตียง
แยกเตียงก็คงแยกบ้านแหละ <laughs> เขาบอกว่าดูท่าว่าข่าวลือเตียงหักของคู่หวานวุ้นเส้นวิริฒิพาแล้วก็ชาคริตแย้มนามนะคะ จบยากแน่นอนแม้ว่าเพื่อนซีอย่างนานาเนี่ยไรบีน่านะคะจะโพสต์ภาพสวีทของคู่นี้
นี่ไง
ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเหมือนเป็นการบอกในๆว่าคู่นี้เขายังรักกันดีไม่ได้เตียงหงเตียงหักนะคะแต่มันยังมีเว็บดังปล่อยข่าวเมาส์แรงออกมาบอกว่าอีกไม่นานคู่นี้เตรียมจะเซ็นใบหย่าแล้วเอาไปรู้ได้ไงอ่ะ พร้อมนะคะ confirm มาด้วยว่าจริงๆเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเลิกรากันไปแล้วด้วยแต่พยายามปิดข่าวอยู่
อ้าว
เนื่องจากว่าไลฟ์สไตล์ทั้งคู่ไม่ตรงกันแล้วก็ลือหนักๆเลยนะคะว่าชาคริตเนี่ยโอ้โหไม่ทิ้งลายเดิม
ค่ะ หรอ
ไม่ใช่เรื่องเจ้าชู้นะ เรื่องปาร์ตี้วุ้นเส้นรับไม่ไหวดื่มทีดื่มหนักจนทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือกับวุ้นเส้นจริงไม่จริงไม่รู้เดี๋ยวเล่ากัน
ค่ะ
ล่าสุดนี้นะคะคุณวุ้นเส้นเขาก็เปิดปากเคลียร์ข่าวเช้ายืนยันเลยบอกว่าเธอไม่ได้เตรียมหย่าอย่างที่มีข่าวลือเกิดขึ้นส่วนภาพรอยฟกช้ำนั้นเกิดจากอะไรเอาวุ้นเส้นเล่าเองสิ
จริงๆนานาไม่อยู่นะนานาตอนนั้นไปต่างประเทศค่ะ แล้วก็ เพื่อนลงเพื่อนที่ไปกินข้าวด้วยกันเขาก็เหมือนแบบแอบถ่ายแล้วก็ลงเฉยๆไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะสุดท้ายก็คนก็อาจจะแบบ ไปคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยงงว่าทำไมมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเราก็เจอกันกินข้าวที่ร้านตลอดไม่มีใครเป็นได้อะเพราะว่า เพื่อนวุ้นก็ไม่ได้สนิทกับพี่คริสมากอะไรเงี้ยก็คือเราต้องคุยกันเองมากกว่า ถ้าข่าวลือหรือว่าข่าวที่เขาเขียนขึ้นมาเองก็ห้ามเขาไม่ได้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเจอกันก็จะอัปเดตให้ฟังว่าเป็นยังไงแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ยืนยันว่าแบบยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ จริงๆความสัมพันธ์ก็ปกติแล้วค่ะ ตอนนี้มันก็เหมือนกับแบบว่าเขาก็พยายามเราก็พยายามทั้งคู่อะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลากันไปอย่างเงี้ยแหละ
โดนทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ล่าสุดอะไปถ่าย MV มันมีฉากที่แบบ ต้องแบบมีเชือกรัดข้อมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นรอย แล้ววันนั้นถ่ายรูปลง IG พอดี แล้วก็เขาคงเห็นรอยที่แขน แต่จริงๆมันมาจากการทำงาน พี่คิดไม่ได้ทำ
ทำให้แบบต้องเลิกอะไรอย่างเงี้ยด้วยมันตีเป็นเรื่องนั้นไปอะค่ะพี่
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้วุ้นค่อนข้ แบบเฉยๆกับข่าวมากเลยเพราะว่าตอนนี้ใครจะแบบมโนเป็นยังไงก็ได้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงวุ้นว่าสุดท้ายแล้วคนที่รู้ดีที่สุดก็คือวุ้นกับพี่คริสสองคนเพราะว่าคนอื่น ไม่มีทางรู้อ่ะ เขาไม่ได้อยู่ใต้เตียงเรานะคะ เขาไม่รู้ ไม่ได้มีใครอยู่ใต้เตียงทั้งนั้นนะอยู่กันสองคน
ไม่ได้อยู่ใต้เตียงนะคะบนเตียงอยู่กันสองคนโอเคไหม
อยู่ในตู้เสื้อผ้าก็ไม่มี
แล้วก็ต้องบอกเลยว่ารอยฟกช้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการถ่ายละครมีเชือกมัดอยู่แต่คือรอยฟกมันก็จินตนาการได้จริงๆนะเพราะมันเป็นเหมือนรอยมือมันเป็นรอย3
ค่ะ ค่ะ
นิ้ว
เขาถ่ายเขาก็อาจจะมีการแบบ
ในเพจดังๆเนี่ยคุณ
ดึงอะไรอย่างงี้ไหม
เพจดังที่วิจารณ์ดาราเนี่ยเขาก็มาวิเคราะห์กันนะ
อ่ะไหน
ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าไปขุดมาว่าหรือว่าวุ้นเส้นเขาเป็นสาวไฮโซ
มา อืม
อาจจะใส่นาฬิกายี่ห้อหนึ่งชื่ออะไรนะบูการี
อืม
ซึ่งมันเป็นลายแบบสายพันๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อาจจะเป็นรอย
ก็เป็นพอดีพอดีเลย
แบบพอดี
พอดีแต่ก็วุ้นเส้นเฉลยไปแล้วแหละว่าเป็นรอยเชือกรัดนะคะถ่ายละครมาส่วนว่าเรื่องหย่าไม่ได้หย่านะจ๊ะยังอยู่กันดีแล้วจะบอกด้วยว่าเร็วๆนี้เขาจะควงกันไปสวีทที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะ
อืม จ้ะ เดี๋ยวเราติดตามภาพความหวานสวีทของทั้งคู่เชื่อว่าเดี๋ยวก็มีออกสื่อมาให้ได้ติดตาม
ใช่